เอาแว่นของย่าคืนมา หนูอยากกินโดนัท ทุกคนทำให้หน่อยได้ไหมคะ ได้สิ ใช่ ฉันพร้อมแล้ว โอ้ ย่าอยากทำโดนัทให้หลานเลยละ ก่อนอื่นย่าจะเทแป้ง แล้วก็ใส่ลงไปเลยในเครื่องทำโดนัทนะ ย่าจะบีบให้เต็มช่องแบบนี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาเลย แล้วก็รอสักพัก ส่วนฉันจะทำโดนัทสีรุ้งแสนน่ารัก เพราะโดนัทแบบธรรมดามันน่าเบื่อมากเลย โดนัทของฉันจะมีสีสันสดใสและสวยที่สุดเลย และก็อร่อยที่สุดแน่นอน ฉันต้องชนะ challenge ครั้งนี้แน่แน่ ปิดฝา แล้วก็รอ เป็นความคิดที่ดีมากเลย เธอต้องทำสำเร็จแน่ แล้วเธอล่ะเวนส์เดย์ แน่นอนโดนัทต้องเป็นสีดำ แต่มีบางอย่างขาดหายไปละสิ อืม อะไรกันนะ ใช่แล้ว ซอสรสเด็ดยังไงล่ะ ติงช่วยฉันทีสิ เออ อะไรกันเนี่ยฝันร้ายชัดๆเลย ออกไปนะ เอาถ้วยมาให้ฉันตรงนี้ขอบคุณนะ แล้วก็เทซอสสตรอเบอรี่ลงไปเลย จากนั้นก็ใช้สิ่งนี้ และการตกแต่งโดนัทด้วยวิธีนี้จะสะดวกยิ่งขึ้นละ และสิ่งที่สำคัญของเราก็คือ โอ้ยฝันร้ายชัดๆเลย คุณย่าคะมันก็แค่ซอสสตรอเบอรี่นะ โอ้ยน่ากลัวมากเลย มันตลกมากเลยล่ะ ตอนนี้ฉันตกแต่งโดนัทด้วยซอส และก็ไอซิ่งที่แสนอร่อยที่สุดเลยล่ะ ใช่แล้วแบบนี้เลย เป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยม โอ้ไม่รู้สิน่ากลัวทั้งนั้นเลย และโดนัทแสนสวยของย่าก็สุกแล้วล่ะ ย่าจะเอามันออกมา แล้วก็โรยด้วยไอซิ่งเลยล่ะ นี่เป็นสูตรแบบคลาสสิกที่อร่อยมากเลยนะ ใช่ นี่แหละที่ทุกคนต้องการ ดูสิ ไม่เร็วค่ะ เก่งมากค่ะคุณย่า และตอนนี้ก็ถึงเวลาโดนัทสดใสของฉันแล้วล่ะ โอ้ ย่ายอมรับเลยว่ามันเจ๋งมาก เก่งมากเลยเธอ แล้วฉันก็ยังอยากโรยด้วย sprinkle ด้วยนะ โอ้เปิดไม่ออกอะฝาปิดแน่นมากเลย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะโรยมันแบบนี้เลยล่ะ โดนัทของฉันพร้อมแล้ว กินเลยสิจิว กินให้อร่อยนะหลาน โอ้น่ากินจังเลย โอ้โดนัทจานนี้น่าสนใจมากแล้วก็ตลกด้วย ฉันจะลอง อืม มันอร่อยมากเลย แล้วก็สวยด้วยชอบนะ แล้วจานนี้คืออะไรล่ะ ดูเหมือนโดนัทธรรมดาเลยอะ ฉันคิดว่าจะลองดู ก็ธรรมดาทั่วไปไม่เลวพอกินได้ โอ้ส่วนนี้คือโดนัทสีรุ้ง มันมีกลิ่นที่หอมมากเลยล่ะ กลิ่นเหมือนสายรุ้งเลย อืม ใช่เลยอร่อยมากด้วย ทุกคนทำออกมาได้ดีมากเลย แต่เลือกจานนี้แหละ อร่อยมาก ฉันชนะ ฉันต่างหาก เออแล้วมันใช้งานยังไงเนี่ย หนูอยากกินพาสต้าทำให้หน่อยนะคะ โอ้ดูเหมือนน้ำจะเดือดแล้วล่ะ งั้นน่าจะทำพาสต้าที่อร่อยที่สุดให้ดูเดี๋ยวนี้เลย แบบนี้แหละ อืมฉันจะทำอะไรบ้างนะ เดือดหรือยังนะเนี่ย หรือว่าต้องทำอะไรดี ติง มานี่สิ และตอนนี้เธอช่วยฉันดูซิว่าน้ำเดือดหรือยัง โอ้ดูเหมือนจะเดือดแล้วล่ะ ขอบคุณนะ ติงเธอโดนลวกหรือเปล่า ไม่ใช่ไหม งั้นก็ ใส่พาสต้าลงไปเลย ย่ากำลังทำอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าฉันทำพาสต้าด้วยตัวเองล่ะ ถึงเวลาแล้ว งั้นเปิดเลย โอ๊ย ฮะฮะชื่อ โอ๊ย ฉันเต็มไปด้วยแป้งอะแต่ไม่เป็นไร มันสนุกดี แบบนี้แหละ เทลงไปเลยบนเขียง แล้วก็ทำพาสต้าด้วยมือของฉัน อย่าลืมใส่ไข่ด้วยนะ เกลือ จากนั้นก็นวดเลยล่ะ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่มันอร่อยมากฉันมั่นใจ ตอนนี้ก็หั่นแป้งเลยเป็นชิ้นๆ และแน่นอนเพิ่มสีด้วย แบบนี้แหละ ฉันจะมีพาสต้าสีรุ้ง อันนี้เป็นพาสต้าสีไลแลกที่สวยที่สุดเลยล่ะ แล้วก็ปั้นแล้วก็วางติดกันแบบนี้ เห็นไหมคอยดูฉันทำนะ จากนั้นฉันจะหั่นมันเป็นชิ้นๆ และแน่นอนต้องใช้ที่ขูดด้วย สิ่งนี้ทำให้มันเป็นรูปร่างที่สวยงามล่ะ เอาล่ะโยนพาสต้าลงไปในหม้อเลย โอ้เธอมีความคิดสร้างสรรค์มากเลย และพาสต้าของย่าก็พร้อมแล้วล่ะ จากนั้นเราก็ตักออกมาแล้วก็วางไว้บนจาน ต่อไปก็เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วย โอ้ย่ามองไม่เห็นอะไรเลยอะ โอ้ยแว่นตาของย่า มันคือซอสมะเขือเทศใช่ไหมนะ เราต้องบีบลงไปเยอะๆ คุณย่าเดี๋ยวหนูช่วยนะคะ เราต้องเปิดฝาก่อนถือไว้ โอ้ย ย่าคิดว่าย่าเปื้อนซอสมะเขือเทศไปหมดแล้วล่ะ ใช่ มันคือซอสมะเขือเทศจริงๆด้วย โอ้หนูไม่ได้ตั้งใจนะ เราต้องระวังให้มากกว่านี้นะ แล้วก็อย่าหัวเราะด้วย ย่าทำพาสต้าเสร็จแล้วล่ะ ใส่ลงไปเลย สวยงามมาก เส้นสุกแล้วล่ะ จากนั้นก็ตักใส่จานได้ เหมือนว่าขาดอะไรไปนะ บางอย่าง ติง มาหาฉันสิ เธอรู้ว่าต้องฉันต้องการอะไร ไปเอามาสิ ใช่แล้วเก่งมากหมึกปลาหมึกคือสิ่งที่ฉันต้องการเลย สีทำไม่เคยทำให้ใครเจ็บมันทำให้พาสต้าของฉันรสที่สุดโอ้ใช่แล้วสวยงามมาก ดูสิเห็นไหมเป็นพาสต้าที่สวยงามมากจริงๆสีดำมืดมน แล้วก็ฉันต้องใส่สีแดงลงไปด้วย ราดซอสมะเขือเทศลงไปเลย มันสวยมาก ออกมาแล้วเห็นไหมล่ะ ใส่ลูกตาลงไปด้วยนะ โอ้อะไรนะเวนส์เดย์โหดเหมือนเคยเลยนะ แล้วเธอล่ะทำอะไร ส่วนฉันมีพาสต้าสีรุ้ง ฉันอยากกินมาเองเลยนะเนี่ยเห็นไหมล่ะสวยงามมากเลย กินเลย เย้เย้เย้ โอ้จานหน้าตาแปลกๆจังเลยอะ ต้องลองดูแต่บอกตามตรง ฉันไม่อยากลองเลยอะ โอ้น่าขยะแขยงอะโอ้ยไม่อร่อย อ๋อแต่อันนี้สิน่ากินมากเลย อืมใช่อร่อยมากพาสต้านี้แหละที่ฉันอยากกินโอ้แล้วจานนี้สวยมากเลยล่ะ สวยมากสวยมากสวยมาก โอ้อร่อยมากเลยล่ะไม่ใช่แค่สวยนะแต่อร่อยมากด้วยอันนี้ชนะ เย้ในที่สุดฉันชนะแล้วทุกคน เราต้องทำอะไรล่ะ ครั้งนี้เราอยากกินเครื่องดื่ม แบบหอมแล้วก็อร่อยด้วยนะ ติงเธอพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหม ฉันพร้อมแล้ว โอ้เกือบล้มแน่ นั่นคืออะไรนะอ๋อเข้าใจแล้วเครื่องดื่มได้เลยหลาน งั้นฉันเริ่มเลยนะโอเค ตอนนี้ฉันใช้ลูกกวาดสวยๆแต่ว่าเปรี้ยวและก็อร่อยด้วย มันจะช่วยให้ฉันออกมาได้แจ่มมากเลยล่ะคอยดูนะ จากนั้นก็ใส่มันลงไปในแม่พิมพ์และมันจะเกิดสิ่งที่มหัศจรรย์ขึ้นมาเลยล่ะ ที่ฉันใช้มันว่าสีมันสวยมากเลยคอยดูนะ โอ้หมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ใส่ถุงมือถึงเวลาเขาเข้าเตาอบแล้ว พร้อมแล้วล่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทำให้ภาชนะของฉันเย็นลง ต้องเป่านิดหน่อยแล้วก็ดึงออกมาได้เลย โอ้อร่อยมากชอบจัง เป็นแก้วที่ทั้งเปรี้ยวและก็หวานในพร้อมกันเลยล่ะอร่อยมาก จากนั้นจะใช้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม และแน่นอนจัดเรียงตามสีด้วยแบบนี้มันจะสวยกว่าเยอะเลย คุณย่าดูนะทำอะไรได้อ้ำ โอ้อะไรกันเนี่ย ต่อเลยฉันจะใส่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลงในเครื่องดื่ม และแน่นอนเติมสไปรท์ด้วยนะ เป็นค็อกเทลที่หอมหวานสุดๆเพิ่มวิปครีมด้วย พร้อมกับโรย sprinkle ด้วยล่ะน่ากินสุดๆและหลอดเล็กๆด้วยน่ารักมากเลยใส่ลงไปเลย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากย่าจะทำค็อกเทลขึ้นช่ายที่ดีต่อสุขภาพให้หลานสาวของย่านะ คอยดูนะใส่ไปทั้งต้นเลยย่าว่าย่าทำได้ อ๋อน่าขยะแขยงอะจิวคงไม่ชอบแน่ๆได้แล้วค็อกเทลที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพสำหรับหลานสาวของย่า และก็สวยด้วยและมีวิตามินเยอะมาก โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ หลอดด้วย มันเจ๋งมากเลยใช่ไหม
No.
ไม่ ติงแก้ว ฉันจะใช้แก้วรูปหัวกะโหลกละ และแน่นอนทาด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ ฉันใส่อะไรต่อดีนะ บางทีถ้าสไปรท์ล่ะ และฉันจะเพิ่มสีผสมอาหารด้วยล่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน หลอดรูปหัวกะโหลกนี่ใช่เลย ติงช่วยที
Okay.
โอ้ยเธอทำให้ย่ากลัวอีกแล้วนะเวนส์เดย์เอามันออกไปที ติงเร็วเข้า สุดยอดขอบคุณนะ วิปครีมมันเหมาะมากเลยล่ะ มันออกมาคล้ายกับสมองคนมากเลยนะดูสิเพื่อให้เหมือนจริงฉันราดน้ำเชื่อมสีแดงลงไปด้วย แล้วก็วางลูกตา และแมงมุมด้วยนะ ใส่หลอดด้วยสวยมากน่ากิน
Stop!
เราพร้อมแล้วจิว สวยจังเลยอ่ะ ฉันอยากลองค็อกเทลแก้วนี้ โอ้อร่อยมากเลยไม่แย่ชอบจัง เอาแล้วแก้วนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ฉันไม่อยากลองแก้วนี้เลย โอ้แก้วนี้สิน่ากินโอ้อร่อยมากๆเลย และแก้วก็กินได้ด้วยโอ้ย เปรี้ยวมาก แต่เครื่องดื่มอร่อยสุดๆเลย ฉันเจอผู้ชนะแล้ว ใช่โยฉันชนะอีกแล้วล่ะดีใจจังเลย ครั้งนี้คืออะไรล่ะ ครั้งนี้หนูอยากกินสลัดค่ะ แบบนี้ขอแครกเกอร์ด้วยนะ แน่นอน ไม่มีปัญหา อ่าย่าเข้าใจแล้วล่ะ ย่าจะใช้ผักกาดหอม แล้วก็ฉีกออกแบบนี้ แบบนี้เลย โอ้ยเวนส์เดย์ขอบคุณนะแต่อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ มาทำต่อกันแบบนี้เลย ย่าต้องใช้ผักสีเขียวนี่ด้วย ใช่แล้วเพื่อสุขภาพที่ดี และตอนนี้ย่าต้องการเนื้อสัตว์ด้วยละกลิ่นมันหอมมากเลยมาหั่นไก่กันเลยเป็นชิ้นๆแบบนี้ จากนั้นก็วางลงจานอย่างสวยงาม และเราต้องใช้มะเขือเทศด้วยนะ ต่อไปก็ตาแครกเกอร์ มันอร่อยมากเลยล่ะ ชีสอีกนิดหน่อยเพื่อรสชาติที่สมบูรณ์แบบละ ยอดเยี่ยมมากเลยย่าพร้อมแล้วแล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะ ฉันจะใช้ประโยชน์จากแม่พิมพ์น่ารักน่ารักอันนี้แล้วก็ตัด แตงกวาหัวไชเท้าแล้วก็พริกหยวกด้วย ออกมารูปทรงต่างๆมันสวยมากเลยล่ะ จากนั้นฉันจะเสียบไม้ แล้วมาจ่องเป็นสลัดเสียบไม้ล่ะสวยงามมากน่ารักจริงๆด้วย สวยมากย่าไม่อยากถามดีกว่าว่าเธอกำลังทำอะไรอย่างเวนส์เดย์ สนุกจังเลย และตอนนี้ฉันทำช่อดอกไม้ มันจะกลายเป็นช่อสลัดที่แสนอร่อยเลยล่ะแล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจริงๆนะกลิ่นหอมมากเลย ไม่เห็นสนุกเลย โอ้พริกหยวกสีแดง ตอนนี้ฉันจะหั่นแกล่ะ เราต้องเอาเม็ดออกแล้วก็ แบบนี้เลย จากนั้นก็ใส่ผักสลัดแทน แตงกวา ฉันจะสไลด์แตงกวาเป็นเส้นๆฉันชอบจังเลยล่ะมันคล้ายลิ้นเลยใช่ไหมจากนั้นจะทำหัวสวยๆที่กินได้ กัดด้วยนะ มันจะกินแล้ว อาจจะ ตอนนี้ก็จัดสลัดหัวปีศาจลงจานอย่างสวยงาม กินให้อร่อยนะ อาหารเยอะมากเลยโอ้ไม้เสียบ เป็นสลัดที่น่าสนใจจังเลย อ๋อบอกตามตรงไม่อร่อยเลยอะ ฉันจะกินอันไหนดีนะ แล้วหัวนี้คืออะไรล่ะ ลูกตาสีดำนี่คืออะไรนะ อ๋อมันคือมะกอก มันน่าขยะแขยงชะมัดเลยไม่อร่อยโอ้สลัดจานนี้แหละที่ฉันชอบเลย โอ้อร่อยมากอันนี้แหละชนะ โอ้ใช่ย่าชนะแล้วย่าทำอาหารเก่งมากเลย สาวๆน่าสนใจอ่ะมีอะไรรอเราอยู่นะ ฉันคิดว่าพวกเธอต้องชอบมากๆเพราะเธอจะได้แมลงสาบเป็นรางวัล ดูสิมันน่ารักแค่ไหน โอ้ยน่าเผ็ดพี่แอ๋ แย่จังแต่ไงพวกเธอก็ต้องวาด และต้องวาดด้วยนิ้วเล็กๆแบบนี้ มันช่วยพวกเธอวาดได้ง่ายขึ้น ถึงจะแปลกนะแต่พวกเธออาจจะชอบมันก็ได้ และอย่าลืมว่าพวกเธอมีเวลาแค่หนึ่งนาที แน่นอนฉันไม่อยากได้แมลงสาบแต่ฉันแสดงทักษะการวาดรูปทุกคนได้เห็นนะ ฉันคิดว่าฉันทำได้สวยมากแน่ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครสู้ฉันได้หรอก ให้ตายเถอะดินสอหักเลย แล้วที่นี่ฉันจะวาดด้วยอะไรล่ะจริงด้วยฉันมีเครื่องเหลาดินสอนะคิดว่ามันน่าจะช่วยได้ สวยจังเลยทีนี้ก็มาวาดรูปต่อกันเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องเหลาดินสอเนี่ย เออไม่นะ มันระเบิดเต็มไปด้วยขี้ดินสอแล้ว แต่อย่างน้อยฉันก็เหลาดินสอได้ เอาขี้เลื่อยออกแล้วก็มาเริ่มวาดกันดีกว่า เรียบร้อย นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันเต็มไปด้วยขี้เลื่อยอะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันช่วยเอาออกเอง ขอบคุณมากนะเธอน่ารักมากไม่กอดแล้วล่ะ แล้วนี่คืออะไร กระดาษมาจากไหนอะ จูลี่หยุดโยนของได้ไหมเนี่ย อะไรของเธอล่ะ ก็เธอรบกวนฉันอยู่ไง อะไรนักหนาเนี่ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเอาขยะออกให้หมดเลย แต่เธอว่าสวยมากเลยนะ ฉันจะเอามันไปด้วย นี่แล้วฉันหายไปไหน challenge จบแล้วนะ เธอพูดถูก challenge รอบนี้จบแล้วได้เวลาแสดงผลงานของพวกเธอ วีต้าเธอจะทำได้ดีกว่านี้นะ dislike
Could you please?
มิล่างานของเธออยู่ที่ไหน แบบนี้ไม่ได้นะ เธอไม่ชนะแน่นอน จูลี่จะทำให้ฉันมีความสุข ฉันชอบภาพวาดของเธอมาก เพราะมันมันคือของฉันนะหยุดนะสาวๆแล้วทะเลาะกันได้แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ว่าฉันไม่อยากเข้าใจปัญหาพวกเธอหรอก ปัญหาของตัวเองก็มากพอแล้ว มิล่าเธอจะได้แมลงสาบไป เธอน่าจะพยายามมากกว่านี้อ้าวแย่ที่สุดเลยฉันพยายามแล้ว อะไรกันเนี่ยไม่เคยเห็นแมลงสาบแบบขนาดนี้มาก่อน แล้วอะไรอยู่ข้างล่างอะมันดูเปล่งประกายอะอะไรกันเนี่ย มันคือแหวนอะแท้ๆด้วย สุดยอดไปเลย ฉันโชคดีจริงๆ สวยจริงๆด้วย สาวๆ ครั้งนี้มีรางวัลที่พิเศษยิ่งกว่ารอพวกเธออยู่นะ ใครชอบอาหารทะเลบ้าง เพราะหนึ่งในพวกเธอจะได้ปลาหมึกยักษ์และเรื่องแต่น่ารักตัวนี้ไปล้อกันเล่นหรือไงเนี่ยเอ้ยและครั้งนี้พวกเธอต้องใช้สีแบบนี้ในการวาดรูปบนกระจก หวังว่าคงทำได้ เวลาเริ่มเดินแล้ว
Come on! Okay.
ฉันเคยชอบวาดด้วยสีแบบนี้มาก่อนตอนเด็กๆ เพราะงั้นฉันคงชนะแน่นอน ให้ตาย มันดูเหมือนรอยเปื้อนเลอะๆเลย ต้องลบออก ใช่แล้ว เธอทำงานแย่ๆแบบนั้นออกมาได้ยังไง แต่ฉันจะวาดอะไรเจ๋งๆให้ดูนะ ถึงเรามันจะเป็นปลาหมึกที่น่ากลัวก็ตาม แต่เราก็สามารถให้มันน่ารักและก็สวยได้ ฉันคิดว่ามันเจ๋งไปเลย
Awesome!
ฉันเห็นด้วยกับมิล่ามากๆ นอกจากนี้ยิ่งเธอวาดปลาหมึกได้ดีเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้ปลาหมึกจริงก็น้อยลงไปเท่านั้นแหละ
What?
แต่ว่าสีฟ้าของฉันหมดแล้ว
Yeah!
บอกว่ามิล่าคงไม่ว่าฉันจะยืมนะ นี่อะไรกันนะ ไม่ขออนุญาตฉันเลยนั้นเนี่ย มาดูกันว่าเธอจะชอบอยู่ไหม ถ้าขวดสีนี้เป็นของเธอตลอดไปนะ มันต้องตลกมากแน่นอน ฮ่าฮ่าขำไปเลย โอ้ไม่นะ อะไรกันเนี่ย ฉันเอามันออกไปได้ยังไง ก็ได้ เราต้องวาดให้เสร็จก่อน วิต้าเธอว่าอะไรอะ มันดูน่าขนลุกมากกว่าฝันร้ายชัดๆ
Bingo!
พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ เดี๋ยวฉันสอนบทเรียนให้เธอ ถ้ากระจกแตกล่ะ เธอคงไม่พูดอย่างนั้นอีกแล้ว ไม่นะ แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงดี
Bingo!
ฉันไม่อยากกินปลาหมึกอะ แต่ว่าการที่ฉันใช้แกล้งคนอาจช่วยได้ก็ได้นะ เยี่ยมไปเลย สาวๆหมดเวลาแล้ว ได้เวลาอวดภาพวาดของเธอ
Come on!
จูลี่เก่งมาก มันออกมาสุดยอดไปเลย วีต้ารูปของเธอมันแสดงถึงความสยดสยอง
Awesome!
เสียใจด้วยนะ ไม่ถูกใจฉันเลย
Gross!
มิล่าฉันคาดหวังจากเธอมากเหมือนกัน แต่ทำไมงานของเธอถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ฉันผิดหวังจริงๆ ฉันคิดว่ามันจะยุติธรรมดี ถ้าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองไม่สนใจกติกาได้รับปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ไป วิต้าและมิล่าปลาหมึกยักษ์เป็นของเธอ สมควรแล้วเราเข้ากินเลยจะได้ดูแล้วก็หัวเราะไง พวกเธอปฏิเสธไม่ได้หรอก ยังไงก็ต้องกินปลาหมึกยักษ์ตัวนั้น งั้นมันลง โอ้ย มันน่าขยะแขยงฉันไม่คิดมันจะแย่ขนาดนี้ ทีนี้ก็ตาฉันลองแล้วฉันกลัว มันน่าขยะแขยงจริงๆอะ
What?
จูลี่หัวเราะอะไร ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหัวเราะเยาะฉันแบบนั้น วีต้าเธอทำให้จูลี่เห็นว่าใครได้หัวเราะคนสุดท้ายกัน ฉันเห็นด้วย จูลี่เอาไปเลย เฮ้ย พวกเธอทำอะไรเนี่ย น่ารังเกียจจริงๆ ตอนนี้ฉันมีหนวดแทนผมแล้ว แค่ล้างน้ำเปล่ากินมันคงไม่ออกง่ายๆแน่ ใน challenge รอบที่สามจะเป็นอะไรนะ
Oh.
ครั้งนี้พวกเธอโชคดีมากเรื่องรางวัล ดูสิว่าเจ้าหมาน้อยตัวนี้น่ารักแค่ไหน และอีกครั้งพวกเธอต้องวาดด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดา พวกเธอต้องแต่งหน้าตัวเองให้ดูเหมือนเจ้าหมาที่น่ารักที่สุด และมีเวลาแค่หนึ่งนาทีในการลงมือ
Okay.
เริ่มได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเจ้าหมาน้อยตัวนั้นน่ะ ฉันก็อยากเหมือนกัน เพราะงั้นต้องรีบแล้ว
Awesome! What?
เราทุกคนอยากมีเพื่อนที่น่ารักแบบนั้น ครั้งหนึ่งฉันเคยแต่งหน้าเป็นหมา คิดว่าทักษะนี้จะมีประโยชน์กับฉันนะ สาวๆแต่งหน้าเก่งมากเลย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรลงไปเนี่ย หน้าฉันพังหมดเลย ขอโทษแต่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ รู้อะไรไหม เอานี่ไปเลย จะไม่มารบกวนฉันตอนวาดรูปอีก โอ้ยงั้นเหรอ งั้นเธอก็เอานี่ไป หน้าเธอจะเลอะเหมือนกันด้วยนะ นี่มันขำมากเลย พวกเธอดูแย่มาก พวกเธอดูไม่เหมือนหมาแต่ดูเหมือนผีอะอย่าแตะต้องฉันนะ หมดเวลาแล้ว ได้เวลาตัดสินใจว่าใครจะเป็นเจ้าของหมาตัวนี้ วีต้านี่มันแย่มาก
No!
เจ้าหนูอย่าไปมองเธอนะ
What?
มิล่าเธอไม่ได้ดีกว่าเลย
What?
ก็จริงอยู่การแต่งหน้าของเธอไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันดูไม่น่ารักเหมือนเจ้าหมาตัวนี้ จูลี่เธอเก่งมาก และเธอเพิ่งได้รับเพื่อนใหม่ตัวนี้ไป โอ้เย่ดูสิ มันสวยแค่ไหน และก็น่ารักมากด้วย
What?
พวกเธอจ้องอะไรกัน ฉันต้องต่อสู้กับผู้แข่งขันของฉันนะ แล้วทำไมมันถึงไม่กินแบบเนี้ย โอ้ไม่นะ เจ้าหมาน้อยน่ารักวางระเบิดที่ไม่น่ารักออกมา เอ้ยน่าขยะแขยง ทีนี้เจ้าหมาน้อยตัวนี้ก็เป็นของเรา ส่วนเนื้อและขยะของมันไปยุติธรรมดีนะ
Hello?
สาวๆในรอบนี้รางวัลสุดหรูรอพวกเธออยู่ ดูสิสร้อยคอเส้นนี้งดงามแค่ไหน และนั่นพวกเธอจะได้รับมันไป
Please.
พวกเธอต้องวาดด้วยขวดนี้ที่มีกาวสีและก็ glitter อยู่ ฉันคิดว่ามันต้องเจ๋งมากๆ เวลาเริ่มเดินไปกันเลย
Okay.
ฉันมั่นใจฉันต้องเป็นเจ้าของสร้อยคอเส้นนั้น สาวๆที่เหลือดูไม่เหมาะกับมันเลย เราจะบีบกาวโง่เนี่ยออกมาได้ยังไงกันนะ โอ้ไม่นะ มันพังหมดแล้ว แล้วฉันจะลบมันได้ยังไง หรือว่าทาสีทับลงไปเลยจะดูดีขึ้น ไม่จริงไม่มีอะไรได้ผลเลย ทำยังไงดี จูลี่ไม่ตลกเลยนะ
Uh-oh.
เธอต้องโดนบ้างเลย ก็ได้ก็ได้อย่าแตะต้องฉันนะ ฉันวาดรูปอยู่นะ ฉันก็รู้เลยว่าสร้อยคอจะวาดยังไงดี
Oh.
แต่คนอื่นได้มันไปไม่ได้หรอก มิล่าอย่าโกรธกันนะ แต่เธอต้องเจอความรุนแรงของการด้วยตัวเอง ทุกอย่างเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ แค่ต้องเพิ่มกาวสีแดงสักสองสามหยด วิเศษไปเลย นี่มาอะไรกันเนี่ย ทำไมขนติดอยู่กับมือของฉันนะ จูลี่ฝีมือเธอใช่ไหม ฉันเหรอ บ้าวีต้าต่างหาก อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องสัมผัสกับกาวว่ามันดีแค่ไหน แต่ไม่ใช่ที่มือแต่เป็นที่หน้านะสำหรับเธอ ฉันคิดว่ามันเข้ากับเธอดีนะ ช่วยฉันด้วย เอาฉันออกไป ฉันหายใจไม่ออก เอาไม่นะ คิ้วฉันออกมาแล้วอะฉันต้องเอามันกลับไปที่เดิม มิล่าเธอไม่ควรหาเรื่องฉันเลย เพราะงั้นเธอต้องเจอ หยุด หมดเวลาแล้ว แสดงผลงานของพวกเธอออกมา วีต้าเธอไม่ตั้งใจอีกแล้วนะ นี่เป็นงานที่แย่มาก ไม่มีข้อแก้ตัว จูลี่เธอก็ไม่ได้ดีกว่าเลย สาวๆเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอนี่ เธอรู้วิธีวาดรูปนี่นะ มิล่าดีมากเธอไม่ใช่มีความสุขอยู่เสมอ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครสงสัยรางวัลต้องเป็นของมิล่า ยินดีด้วย โอ้สวยจังเลยเห็นฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก จูลี่อยากได้เหรอ ฉันใส่ให้ไหม
Hey! No.
แต่แน่นอนฉันไม่ให้หรอก โอ้อย่าคิดโกหกถ้าอย่างนั้นไม่มีใครได้มันไปหรอก เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันเพิ่งรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงเมื่อกี้เองนะ มันสวยมากจริงๆ สาวๆจะเห็นหน้าบรูของตัวเองนะ ที่สร้อยคอก็ซ่อมไม่ได้แล้ว